ฮัลโหลฮาวาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราก็มาส่งอาหารท่านผู้ชม งานเสริมอีกงานหนึ่งนะคะ เป็นงานรับส่งอาหาร ถ้าเผื่อว่าเรามีเวลาเยอะนะคะ ก็จะสามารถทำได้เยอะ แล้วก็เรื่องเงินเรื่องอัตราในการส่งเนี่ยนะท่านผู้ชม มันก็จะมีหลายๆแบบด้วยกันนะคะ
การขับรถส่งอาหารท่านผู้ชมมันเป็นอาชีพที่อิสระมากๆเลยนะคะ แล้วสามารถทำเงินได้ทุกวันค่ะ แต่ความแตกต่างคือนะคะ บางครั้งเนี่ยเราขับรถข้ามภูเขาท่านผู้ชม ได้เงินค่าส่งอาหารนะคะ แค่4เหรียญ50เองท่านผู้ชม แต่บางอาหารเนี่ยนะคะ เวลาเราส่งแล้วเนี่ยขนาดใกล้ๆบ้านท่านผู้ชมได้เป็น10เหรียญเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะฮาวายก็ไปส่งนะคะ ก็เป็นพิซซ่า ส่วนใหญ่แล้วพิซซ่าเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถาดเล็กถาดใหญ่ หรือว่าจะอะไรขนาดไหนนะคะ ค่าส่งคือได้ราคาดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่ 7 เหรียญถึง 15 เหรียญเลยนะคะ และพิซซ่ากล่องใหญ่ในวันนี้กล่องยาวใหญ่นะคะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นที่อเมริกาเนี่ยท่านผู้ชมก็ไปส่งนะคะ แล้วก็เซอร์ไพรส์ค่ะ จากร้านพิซซ่าเนี่ยไปส่งถึงบ้านเนี่ยก็แค่ 5 นาทีเท่านั้น ได้เงินถึง 11 เหรียญ50 ท่านผู้ชม แล้วก็อีกเจ้านึงก็ขับมารับต่อค่ะท่านผู้ชมร้านเดิมนี่แหละนะคะ แต่ว่าส่งคนละที่กันก็จะมีพิซซ่า 3 กล่องนะคะ แล้วก็จะมีถุง snack ถุงไก่อะไรกันไปเนี่ยท่านผู้ชมก็ได้ค่าส่งเนี่ย 12 เหรียญด้วยกัน บางรายการท่านผู้ชมบางอาหารเนี่ยนะคะ ไปส่งถึงสถานที่แบบไกลมากเลยนะ และฮาวายคิดว่านะอย่างน้อยๆสุดแต่ต้องเป็น 10 เหรียญนะท่านผู้ชม บางงานได้4เหรียญ50 บางงานได้5เหรียญ50 มีงานหนึ่งท่านผู้ชม งานนี้เป็นงานแบบดึกมาก แล้วส่งอาหารหลายอย่างด้วยนะคะ แล้วก็เราข้ามภูเขาไปเราคิดว่าอย่างน้อยๆสุดเนี่ย เราจะต้องได้ 15 เหรียญจากงานนั้น เราได้แค่7เหรียญ50 ท่านผู้ชม ขับรถแบบข้ามภูเขาเลยนะคะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความโชคดีของแต่ละคนด้วย แต่สำหรับฮาวายนะคะ งานส่งอาหารเป็นงานที่อิสระท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่าไม่คิดอะไรมากนะคะ ทำงานแบบมีกฎมีระเบียบนะทำงานตั้งแต่เช้าเลิกเย็น หรือว่าจะทำงานแบบ 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง คือว่าบางวันแน่นอนมีความโชคดี บางวันอาจจะไม่มีความโชคดีก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ตัวเจ้าปัญหาอีกตัวหนึ่งคือส่ง สตาร์บัคท่านผู้ชม สตาร์บัคนะคะมีน้ำแก้วเล็กๆ1แก้วแล้วถุงแบบเบามาก แล้วก็ไปส่งที่สนามกีฬาท่านผู้ชมธรรมดาแล้วเนี่ยเราจะไปส่งที่บ้านไปส่งที่บริษัทอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ อันนี้ไปถึงสนามกีฬาท่านผู้ชม สนามกีฬาเนี่ยมีอาคารมากมายท่านผู้ชม แล้วยังไงรู้ไหมคะ เราวนอยู่ประมาณ10 นาทีนะ แล้วก็ คุณผู้หญิงท่านนั้นนะคะ ก็ไม่ยอมออกมารับนะคะ จนเราบอกว่า ยังไงขอให้ออกมารับก็แล้วกัน รู้ไหมคะว่าน้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์ท่านผู้ชมกำลังซ้อมเชียร์ลีดเดอร์แล้วจะให้เราไปเสิร์ฟถึงสนามเสิร์ฟถึงมือเลยท่านผู้ชม มันก็ไม่ใช่หรือเปล่าคะก็เจองานแบบนี้ด้วยแต่ว่า นานๆทีจะเจองานปวดหัวท่านผู้ชม แต่ยังไงก็ตามนะคะฮาวายถือว่างานส่งอาหารเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ถ้าทำงาน 7 วันนะท่านผู้ชม แล้วมีระเบียบนะคะ รับรองค่ะได้เงินแน่นอน ไม่แพ้งานประจำค่ะ แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงโชคนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ฮาวายก็ไม่ลืมป้ารัตนาท่านผู้ชม ถ้าใครอยากจะช่วยป้ารัตนานะคะ ถุงผ้านะคะมีสีขาวสีดำนะคะ 159 บาทค่ะ ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ สามารถสะพายข้างได้ แล้วก็มีไส้อั่วหมูไส้อั่วไก่นะคะ ไส้อั่วไก่ 250 ไส้อั่วหมู 260 รวมค่าส่งค่ะ ยังไงถ้าใครช่วยได้ช่วยป้ารัตนาด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ฮัลโหลฮาวายมาแชร์ประสบการณ์กันท่านผู้ชม ประสบการณ์ในสหรัฐอเมริกาที่ไม่เหมือนใครนะคะ บางวันก็ปวดหัว บางวันก็สบายใจฮัลโหลฮาวายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ